นี้เรามีวิธีง่ายๆมาฝากกันสำหรับใครที่อยากเช็คว่านายหน้าที่มาขายประกันภัยกับเราเป็นนายหน้าประกันภัยตัวจริงหรือเป็นมิจจี้กันแน่เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายๆเลยค่ะ ค้นหาด้วย Line ID พิมพ์คำว่า @OICConnect กดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อน จากนั้นเข้าไปที่หน้าแชทแล้วเลือกเมนูเช็คตัวแทนนายหน้าและที่อยู่บริษัทประกัน กดที่เมนูตรวจสอบตัวแทนนายหน้าประกันภัย กรอกชื่อนามสกุลหรือเลขที่บัตรประชาชนอย่างใดอย่างหนึ่ง ของนายหน้าที่มาขายประกันให้กับเรา แอดมินแนะนำกรอกชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง ข้อความต้องไม่ตกหล่นนะคะ เพียงเท่านี้ระบบก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมาทันทีว่านายหน้าคนนี้สังกัดประกันภัยใด โบรกเกอร์ หรือเป็นนายหน้าอิสระ และยังมีบัตรนายหน้าที่ไม่หมดอายุอยู่หรือไม่ หรือประวัติที่ผ่านมา และบัตรสิ้นสุดอายุไปแล้วก็สามารถเช็คได้เช่นกันค่ะ แต่สำหรับแอดมินยังไม่เคยมีบัตรนายหน้า หากใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปแล้ว ระบบก็จะไม่แสดงผลข้อมูลค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมาก สะดวกและใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เพื่อความมั่นใจก่อนตัดสินใจซื้อประกัน อย่าลืมลองเข้าไปเช็คกันดูนะคะ